แซ่บป่ะแม่
แซ่บ
อีแม่เมื่อยแม่นอนนงตะลุกสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> อีหลากินบ่มาแม่ อีแม่อันบุญแล้วแล้วเฮ็ดบุญเลี้ยงอันเลี้ยงเพนพาเฮ็ดบุญวันเกิดแม่ส้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เออ บัดนี้แล้วแล้วแล้วเมื่อยจ้ะแล้วนอนตั้งแต่บ่ายโมงคือหยังเรากินข้าวนำหมู่เพิ่นแล้วก็กินแซ่บแน่บ่แซ่บแน่เนาะ
มาลูกหลาน กินข้าวขนม
<laughs> นอน นอนสงาบสะเงอบัดนี้อั่น ลุกขึ้นหิวข้าวสู่ว่าซั่นว่าขนมเส้นแล้วเบิ่งข้อยก็หิวข้อยคือกัน อืม น้องอ้อยก็กินน้องอ้อยกินกับข้าวบ่
น้องก็หิวบ่
อืมน้องอ้อยก็หิวก่อนแม่เจ้าข้าวบ่
บ่
เจ้
ขนม
ต้องข่อยมาหลายแท้ อืมอีอ้อยก็สิว่าโอ้ยแม่อีกละ ขนมเส้นแซ่บๆจ้ะพี่น้องน้ำยาปากกาไข่ อืม บักพริกนัว น้องอ้อย
เฮ็ดบุญก็บ่มุมกินข้าวกับขนมเส้นคือเก่าเนาะ
ลาบงัวแล้วว่าอีตีมึงลาบงัวกูกินไหมเด้อเนื้อยังอยู่
อืม ยำดีๆเด้อแม่เด้อยำให้แหลกๆเด้อ มันสายอยู่
ปลาคอ ปลาคอใหญ่ยังอยู่ตัวหนึงเนาะ จะกินยัง
โอ้ย บ่สนหรอก เขา ซอย อย่างนั้นไม่สมก็ไม่สม
แมลงกินยังดีเนาะเฮา บ่ต้องถามป้าพรป้าพรเราก็ว่าอันเก่านี่แหละ
อืม
อืม มันได้หนา
เอ็นนะอร่อยนะแม่หอม
บ่
อืม
อืม อืมไปเลยกินมื้อเลยข้าวจักหน่อยบ่
บ่บ่
ไม่อยากหรอก
ที่บ่หมด
น้ำยามันแซ่บอีหล่าแซ่บบ่
จ้ะ
อืม
หิวข้าว
หิวข้าว เบิ่งข่อยเอาบักพริก
ได้บ่ อยู่บ้านพุ่น
เบิ่งข่อยบักพริกหน่วย
ได้บ่
เดี๋ยวมานั่ง
อ๋อ
อาที่ไป ห้องน้ำ ได้บ่
ที่ไหนยังกินได้ เดี๋ยว
รสถั่ว
เผ็ดป่ะแม่
แซ่บ นี่หิวข้าวเพิ่ม
เฮ็ดกระสุน
โอ้ย คงจะหันใจบางหัน บางหันบ่หันใจข่อย
กะเบิ่งแน่ พูนจานเจ้าโก้กะจนว่า แล้วคุณหน่อยๆ ก็ยังมาหมด
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายลูกหลานเด้อพี่
บ๊ายบาย หันมาพี่แม่
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย ป้าหันนะ